การประกวดหอมแดงนะครับ ในงานหอมแดงอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งการประกวดนะครับก็จะจัดขึ้นอยู่ที่บ้านขุมคำ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับ หอมแดงเป็นแหล่งปลูกของหอมแดงชั้นดีเลยนะครับอำเภอวังหินนะครับ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ แล้วเขาก็ประดับประดาไว้อย่างสวยงามทีเดียวนะครับ นี่แหละครับงานประกวดหอมแดงนะครับ เทศกาลงานหอมแดง บ้านขุมคำ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ ทำได้อย่างสวยงามนะครับ งานเทศกาลหอมแดงอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์ มีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
จำเป็นต้องพัดพราก
โอ้ เริ่มสวยงามนะครับ
ก็แม่ตายายได้มาทำบุญสร้างวัดแต่งทานคุณลูกเอ๋ย นี่ ขอกุศลส่วนนี้ส่งวิบากผลผลา เป็นกุศลนำมา ขอให้เพิ่นมี
ครับ
แก้วใน
กำลังเดินทางเข้าบริเวณงานเทศกาลหอมแดงนะครับ ช่วงนี้ก็ขอให้ท่านได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามา ตอนมาปูสาดนี่เบิ่งนำแหน่เด้อครับ สาดที่เพิ่นปูไว้แล้ว เพิ่นจองไว้แล้ว ตะเว็นก็อย่าไปดึงของเพิ่นออกนะครับ เดี๋ยวมันสิมีปัญหา เฮาก็ปูต่อกันมาเรื่อยๆ ตรงนี้อยากเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับ กรรมการหน้าประตู เดี๋ยวเป็นนี่ กรรมการจุดนั้น กรรมการจุดนี้ เฮาบ่มีหลักฐาน ก็สิเกิดปัญหานะครับ นี่คือระบบการจัดการที่ต้องละเอียดอ่อนพอสมควร